สวัสดีจ้า ลิวปลาอยู่นะคะ ลิวปลาซาบะ ทำน้ำซุป ทำน้ำซุปอยู่นะคะ เพราะว่าเตรียมไว้ช่วงทำข้าวกล่องนี่ก็จะทำน้ำซุปไปด้วย เพราะว่าเดี๋ยวพอส่งจากข้าวไปส่งข้าวกลับมาเสร็จก็จะเปิดร้านขายกะเพราที่บ้าน แล้วก็จะเวลาลูกค้าสั่งเราก็จะแถมน้ำซุปให้เขาไปด้วย จะใส่หัวไชเท้ากับหอมหัวใหญ่ นี่หั่นเตรียมไว้เอาไว้ต้มอีกพรุ่งนี้นะคะ คือเราไม่ได้ใส่หมด เราวางต้มไปด้วย แล้วก็จะทำข้าวไปด้วย ทำข้าวกล่องส่งก่อนนะคะ จะเอาปลาใส่ถุง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเมนูข้าวหน้าปลาซาบะไปฝากขายในห้องสหกรณ์ของโรงพยาบาลก่อน เดี๋ยวกลับมาก็ จะมาเตรียม ของเตรียมอะไรที่จะเปิดขาย 7 โมงเช้านะคะ 7 โมงเช้าถึงบ่ายโมง ก็ช่วงบ่ายโมงเราก็จะมาเช็คแล้วว่า ของอะไรขาดถ้าอะไรขาดเราก็จะออกไปซื้อเตรียมไว้เลย แล้วก็ได้พักผ่อนช่วงบ่ายนั่นแหละพอเตรียมของเสร็จก็จะได้พักผ่อน ก็จะได้ไป ดูสวนผัก ไม่รู้จะมีอะไรขาดบ้างหรือเปล่าวันนี้เพิ่งเปิด ร้าน วันแรกก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลุ้นกัน มาลุ้นว่าจะ มีลูกค้าหรือเปล่านะคะ เสร็จไปเมนูหนึ่งนะคะแล้วก็จะมาเตรียมแล้วก็เรียงกล่องแล้วก็จะตักข้าวใส่ เสร็จแล้วเราระหว่าง นี้เราก็จะไป อบไก่กับทำไข่ดาวต่อนะคะ ระหว่างรอให้ข้าวเขา หายร้อนไม่ต้องร้อนมากนี่เราก็จะไปอบไก่ กับทำไข่ดาวเตรียมไว้เลย ทำไข่ดาวนะคะ ส่วนเปลือกไข่นี้เราก็จะ ไปตากแดดตากแดดเสร็จไปบดเราก็จะไปสมใส่ดินแล้วก็ใส่ต้นไม้ สวัสดียามเช้า 7 โมงเช้านะคะ <coughs> กำลังตัดก้นถ้วย จะเอาไปชำ วันนี้จะชำกิ่งกะเพรา ก็เลยตัดก้นถ้วยไว้ก่อน ตอนนี้ 7 โมง ก็เปิดรอรับออเดอร์อยู่นะคะ ออเดอร์ยังไม่เข้ามา ระหว่างรอเราก็มาตัดทำงานตรงนี้ไปด้วย เพื่อไม่เสียเวลา จะลงจะชำไว้เยอะๆ เพราะว่าเตรียมกล่องไว้ข้างบ้านแล้ว เติมน้ำเรียบร้อย เวลาชำก็ชำด้วยน้ำเปล่า